สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาเบิง ร้าน Modify นะครับ เป็นร้านเปิดใหม่ของช่างนะ ช่างนะ Modify นะครับ ก็เลย มื้อนี้ มาเบิงผลงานการ ทำงานนะครับนะ ว่าเป็นยังไง เพิ่นสิเปิดร้านใหม่เปิดร้านช่าง ซ่อม ทุกอย่างนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องนะ แล้วก็ นี่ครับ ทีมงานเสียโหน่งนะครับนะ ถมดินพึ่งแล้วครับ เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นตัว นี่ครับ อาชีพไร้ปริญญา นี่แหละครับ อาชีพนี่แหละครับ ที่ไร้ปริญญา บ่มี เกียรติบัตรอีหยัง บ่มี วุฒิการศึกษาครับ แต่หาก พาเจ้าของอยู่รอดได้ ปริญญาเฮาบ่ต้องไปพึ่งเฮาพึ่งตัวนี้ตัวเดียวครับ ไป ติดตามรับชมไปพร้อมๆกับผมครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งการซอยจุ กินแบบเนื้อๆดิบๆ แล้วก็มีเครื่องเสียงนำเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งปรับ หากยังบ่แล้วดอกนี่ครับ นี่ครับโอ้แสงบ่คักปานใด นี่ครับก็ยังถมบ่แล้วอยู่พู้แสงเริ่มหมดแล้ว มาเบิ่งเครื่องเสียงครับ ทีมงานเสียโหน่งนะครับเสียโหน่งนะครับ
ตะวันจะค่ำลง ใจกลับห่วงหา บ้านที่ฉันไกล จากมา
เดี๋ยวพาไปซอยจุนะครับรถไถก็ยังจอดอยู่นี่พี่น้อง ปรับพื้นที่ยังบ่แล้วครับ บรรยากาศ ตอนแรงๆ
เออเห็นเรื่องงานแล้วคุณอ่ะว่าคุณเออป้าคุณไปโยกเกือบปีแล้ว
อ่ะซอยซอยจุครับซอยจุครับ นี่ครับเสียนงเสียนง นง แมคโคร
มามาซอยจุนะ
ดำนะครับนะ ไปบานนี้สิมาพามาเบิ่งซอยจุ
เนื้อ เปิดไฟเลยไหม
บ่มีไฟเด้
ช่างขึ้นไปใช้
ไม่แรง ไม่แรงเหรอ
เป็นเสียง
โอ้เสียงตกตกหน้าเหมือนนั้น
โอ้ เปลี่ยนยามค่ำอีก
โอ้แม่น บ่ถ้าดึงออกแล้วก็ดึงมันแล้ว
อืม
นี่ครับนี่ครับ
อ่า
เห็นชัดใช่ปะ
เนื้อ ชัดเจ๋วชัดเจ๋ว
แต่ที่สิบเอาเอเคมาง่ายกว่า
ว่าเนี่ยน้อย
ห้องน้ำมาพี่ก่อน ห้องช่างมาพี่ก่อน ช่างช่างช่างโอ้เปลี่ยนมาได้กับป้ามาได้นะเอ๊ะ
ซอยจุนะซอยจุ
เนี่ยยิ่งหนูในโพนในท่าเนี่ย
ซอยจุนี่นี่นี่ คำใหญ่ๆกินน้ำกันเฮา
อืม
มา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 
นี่ครับ
เนื้อพันสามสิบกีบ
นี่ครับ โอ้ย
ช่างช่าง ชนะเด้
พันเท่าไรเนี่ยพันพันพันสามสิบกีบอ่ะ
เนื้อพันสามสิบกีบ
ครับ
อืม
สุดยอดแม่นบ่ครับ
โหสุดยอด
อูไหนครับอูไหนครับอูไหนครับ
ครับสำหรับ
ฮะ อืมจวด
นี่มาตกแต่งครับ เป็นอู่ช่างนะโมดิฟายนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ต่อรถต่อรถใหม่ทั้งคันเอามาแต่ซากก็ได้ครับ
ครับต่อได้
อ่า
ต่อได้
ต่อทั้งคันครับ
ทั้งคันครับ ติดต่อเข้ามาเลย
หกล้อสิบล้อ รถพ่วงต่อได้หมด
อืมโมโม
นะ ติดต่อผ่านปีเตอร์ลีดก็ได้
ครับผม เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรแล้วก็ อินสตาแกรมไว้เนาะแล้วก็เพื่อ มันติดตามเข้ามา
มาเข้ามาครับ ใครอยากรู้ว่าคำว่าเทพเป็นยังไงเข้ามาลองดูเบ
ครับแมน
ย
นี่ครับนี่ช่าง นี่ช่างใหญ่ช่าง สุดยอดเลยครับ ฝีมือสุดยอด แต่ ราคา อยู่ที่กันเองนะครับเนาะ นี่ตอนนี้กำลังเปิด อู่ใหม่นะครับเนาะ
สาขาสองเลยสาขาสอง
อันนี้เป็นสาขาสองครับ แต่มันก็อยากมืดๆหน่อยนึงเนาะโอ้ถ้าว่าอยากจกอยากขุด หรืออยากลื้อมาหาผู้นี้ได้ครับนี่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 ครับ เซียนงนี่ครับ
ครับผมทั้งจกทั้งบายครับ
ทั้งจกทั้งบายมาสั่นเซียนง
งานดิน งานดินขุดโพนขุดต่อไปเบิดครับ
อ่าบ่บ่บ่เกียงมันบ่ครับ
บ่เกี่ยงบ่เกี่ยงครับบ่เกี่ยงเฮ็ดเบิด
สิจกไตจกทึง <laughs> ว่าไป
โอ้ย จกให้ต่ำจกให้สูง จกให้ลอยก็ได้
จ้าจกให้ต่ำให้สูง ขึ้นอยู่กับ
เจ้าของงานครับ เจ้าของงานราคากันเองครับ
โอเค ราคากันเองแม่นบ่ครับ
ครับ
อ่า คุยกันได้
โอ้ยผู้ ผู้สาวจกฟรี
ถ้าผู้สาวนี่จกฟรีแม่นบ่ครับ จัดไปตามคำขอนะครับนะครับ นี่ก็เป็นทีมงานของเสี่ยโหน่งครับเสี่ยโหน่งแมคโครครับ พร้อมปลาจอมพร้อมนะครับเด้อดิปลาจอมครับ นี่
ปะปลาจอมดิ้นลอย
ครับ โอ้บ่บ่ปานนั้น
<laughs> วันนี้มาเก็บงานงานอยู่ที่บ้านช่างนะนะครับเนาะก็เลยมีการ
ครับ สังสรรค์กัน
สังสรรค์เสวนาจังหน่อยครับ
นิดหน่อย
นี่นี่นี่เนื้อแดงๆเลยครับซอยจุซอยจุสุดยอดเลยครับนี่เนื้อเนื้อแดงๆเนื้อแดงๆสุดยอดเลยถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวทางสกลนครมาทางอำเภอเมืองเลี้ยวเข้ามาทางพลยังค่ำเข้ามาบ้านม่วงไร่โคกไร่ถ้าอยากได้ดินได้หยังก็โทรติดต่อหาได้เด้อครับเด้อทาง
รถไฟเสียรถไฟตาย
หรือว่ารถ
ปาดอู
รถไฟเสียรถไฟตายหรือว่ารถเพกะ
กลางทางบอกเลย
ครับผมกะมาหาได้ครับช่างนะโมดิฟายนะครับครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังเปิดร้านใหม่เนาะครับเนาะนี่มื้อนี้ก็มาโปรโมทนำอีกเทื่อนึง
สาขาสองสาขาสอง
สาขาสองของช่างนะโมดิฟายครับก็มีแสงแสงพระอาทิตย์
แก่โทษนำ
ยามเย็นๆเนาะครับเนาะมีเสียงเพลงพร้อม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ ฝากกด กระดิ่งดำเพื่อสิได้แจ้งเตือน ทางช่องปีเตอร์หรีดนะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ